ชื่ออะไรนะโค้ชเคอะ เนี่ยพี่แหลมอยู่นี่อาจารย์
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับเทรนเนอร์เกมาครับ
เทรนเนอร์เก
พี่เทรนเนอร์เกพี่เก
ครับเลยครับ
ไปลากเขามาได้ไงเนี่ย
พี่เกมอะไรพี่
นี่เขาเลิกมาพันทิปแล้วนะ
ไปอยู่แม่น้ำโขง
ไปอยู่แม่น้ำโขงแล้วเนี่ย
นั่ง
มาพี่เกโอ้โหนี่ครับนี่ใครรู้จักบ้างครับนี่มาแล้วมาครับเทรนเนอร์ระดับโลกครับ
บอกว่า จะไปจีนแล้วเนี่ย
ไปทำอะไรจีนน่ะ
ไปสัมมนาวัน
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหม
ได้
สัมมนาวัน
ไม่ไปสอนมวย
สอนมวยโอเค
วันเดียว
ไปสอนมวยกี่วัน
วันเดียว
วันเดียว ได้ค่าตัวเท่าไหร่300,000ได้ค่าตัว300,000เลยเนี่ย บอกไม่ได้ด้วยนะแปลว่า2 ล้านนะครับไปค่าตัวไปนะบอกไม่ได้นะครับ อันนี้คือ มารับกับผมเหรอ
ครับผม
นี่จองกับใคร
เราก็พี่แหละ
พี่แหลมคุณอย่าไปบวกพี่เกเยอะดิคุณไปบวกเขาเยอะนะเนี่ยมาถ่ายรูปมา
ถ่ายผมด้วย
เอากล้องหน่อยกล้องหน่อย
ถามเนี่ยว่าขายเขาเท่าไหร่
เท่าไหร่
ราคาจอ
ราคาจอง ต้องระวังพี่แหลมนะพี่แหลมเขาบวกเยอะนะตอนหลังเด็กเยอะด้วย <laughs>
หนึ่งสอง
โอเคครับพี่เกขอบคุณครับ
ก็ต้องเป็นไรเนี่ย
นี่สรุปนี่ไปจีนเหรอไปสอนมวยที่จีนเหรอ
ก็เหมือนไปวันเดียว
แค่วันเดียว วันเดียว
ได้ค่าตัว30,000ได้ค่าตัว50,000
ค่าตัวที่ไหน50,000ค่าตั๋ว50,000แล้ว
ค่าตั๋ว
ค่าตัว500,000
เซ็นเหรอ
อ๋อมีสัญญาโอเคโอเคโอเคครับ <laughs> แล้วนี่เก็บไว้ทุกรุ่นเนี่ยปล่อยมั้งไหม
ไม่ได้ไป
ให้กำไร
ไม่เคยปล่อยเลยเหรอทำไมไม่ปล่อยอ่ะ
ก็ทำงานอย่างเดียวเลย
เนี่ยพี่แหลม
เขาไม่ขาย ผมถามเขาตั้งแต่ชุดพระมการแล้วเขาไม่ขาย
โอ้ตอนนั้นขึ้นไปเท่าไหร่ความการ100,000แล้ว
แต่เก้าเจ็ดแปด
จอง 40,000ขึ้นไป180,000 90,000
เขาเตือนไปสองเส้น
แล้วไม่ขายด้วย
ไม่ขาย ให้กำไรก็ไม่ขาย
โอ้ยห้อยอยู่ในคอเลยนี่
ใช่
เหรียญแถมเนี่ย
เหรียญแถม
168
เลข168ด้วยโอ้โหนี่เทรนเนอร์เกนี่เขาชอบพระมากนะครับเดิมทีเป็นเซียนพระก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนเป็นเซียนพระใช่ไหมปรากฏตัวหน่อย
นั่ง
เชลซีหมดใจ
เมื่อก่อนเป็นโอ้โหเขาใส่เชลซีป่ะเชลซีไม่เอาแล้วเชลซี
นั่งเกนั่งบอกเฮียบอยว่าเราเคยเป็นเซียนพระ
จริงป่ะเคยเป็นเซียนพระจริงไหม
ไม่ถึงกับเซียนหรอก
เปิดร้านที่นี่จริงไหม
ไม่
อยู่ใกล้ๆผมเนี่ย
เพื่อนเคยอยู่นี่
เปิดร้านพระที่นี่เหรอ
เพื่อนเคยเปิดร้านพระที่นี่
เทรนเนอร์เกนี่เขาไป ฝั่งธนเหรอเด็กฝั่งธนเหรอ อยู่นี่
คนหวัง
คอนหวัน <laughs> โคละทางนึกว่าเด็กฝั่งธน โอเคโอ้โหนี่แล้วจองทุกชุดเลย
ก็เฮียออกมาผมก็จองหมดแหละ
โอ้โห โอเค
FC แน่นอน
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงแต่อย่าไปหลงคารมพี่แหลมเยอะพี่แหลมนี่เขาหลอกผู้หญิงเป็นว่าเล่นนะต้องอย่าไปหลงเขาเยอะ
FC สุดยอดเลย
<laughs>
นี่หนักกว่าผมอีก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ